ผู้ชายก็ต้องทำค่ะ เดี๋ยวหาไม่เจอ
Daily
Deans. Sweetheart, breakfast is ready. What we have here is a little breakfast set up by Chef Matthew.
ตื่นมาทำให้แต่เช้าเลย สีสันน่ารักเชียวสามี อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
Green smoothie with pineapple, mango, peaches, and spinach, flaxseed, chia, and a little bit of love.
โอ้โห อร่อยไหมเนี่ย อร่อย
โหอร่อยมาก ดีมากเลย
ทำเองกินเองและชมตัวเอง
เยี่ยม ล้างจานให้ด้วยนะ
ทิ้งจานชามกระทงกระทะไว้เยอะแยะ เดี๋ยวให้กลับมาลานะคะ วันนี้มีนัดกับหมอ วันนี้จะมาตัดผมเดมี่
Hello.
หิวนมหิวนม ไม่ได้ถอยด้วยนะไปนะ ไปไหม อีกเหรอ เดมี่ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวไปกินที่เหลือไป โอ้ และเดมี่เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เข้าร้านตัดผมของเด็ก
ปกติค่ะ
คือทุกอย่างสะอาดมาก รู้สึกว่าเข้าไปแล้วปลอดภัย
ว้าว ว้าว
ขออนุญาตแกะผมนะคะ
ได้ค่ะ เอาเลย
ถือว่าเป็นเด็กนิ่ง ช่างตัดผมทุกคนต้องดีใจมากเพราะว่าทำได้สบายมากเลย
หลอกง่ายหลอกง่าย
หลอกง่าย
ปวดโหล
ทางร้านจะเก็บไว้
เอาตัดครั้งแรกก็จะเก็บผมไว้
นี่ เราแค่แบบเล็มๆนิดหน่อยก็ได้ค่ะแล้วก็เราก็เก็บไว้ถักเปีย
ได้ค่ะ
ก็เราเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เป็นการตัดผมครั้งแรกของเดมี่เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยตัดผม นี่มียาทาเล็บด้วยนี่ ยาทาเล็บก็เป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะ
ระวังน้องเก้งแตกนะลูก
ใช่ค่ะเดมี่เอาสีไหนคะ Which color?
โอ้ เอาสีไหนดีลูก สีม่วง
This one? โอเคสีม่วงได้เลย
โอเคเดี๋ยวพี่เขาทาให้นะว้าวเดมี่ดูสิ
ว้า ว
นี่
เย้
เสริมสวยเสริมสวย
ดูไหมคะ
พ่อเดมีนัดน่ะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะพ่อแม่
ไปทำอะไร
เราก็จะไปเสริมสวยบ้างสิพ่อ
เสริมสวยโอ้อย่างเงี้ยใช้เวลานานเลย
ไม่น่าหรอกเดียวไปแล้วนะบายค่ะ
ตามบายครับสบาย no problem แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ลูกเสริมสวยแม่ก็ต้องไปเสริมสวยก็ต้องดูแลนิดนึงเพราะเราต้องใส่บิกินี่
ดูแลอะไรเหรอ
ก็ วันนี้บิกินี่ Wax เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทะเลไม่ได้ Wax นานมากอาจจะเป็นปาก
ไม่เป็นไรค่ะปากแค่ไหนแล้วก็ทนรับได้เสมอค่ะใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะทำให้เตียนเลิกเลยนะคะ
สาวเอาเพลงอะไรดีคะ
เอาเพลงอะไรดีคะ What song do you want, Demi? And far away, Mommy duck said quack, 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 but only two of the ducks came back.
หลังจากเล็มผมไปนิดนึงก็ถักเปียก็ช่างเก่งมากนะเพราะว่าคือผมเดมี่ก็ไม่ใช่ว่าเยอะแล้วก็บางด้วยนะ
ตอนแรกกูจะเจ็บนะแต่ว่าเขาแบบว่ามือเขาแบบว่าเบามาก
เส้นเล็ก
ทำได้ดี
วันนี้มี Wax สองกลิ่นคุณลิเดียเลือกกลิ่นไหนดีคะเป็นสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตเหรอ
ใช่เหมือนกันค่ะ
วันนี้เราเป็นคนหวานแหววขอสตรอเบอรี่แล้วกันค่ะ
สตรอเบอรี่โอเคค่ะ
เผื่อความหวานจะแบบว่าช่วยให้เจ็บน้อยลง
ถ้าสำหรับผู้ชายเราแบบตัดให้เป็นทรงแบบเจ๋งๆเลยได้ไหมแบบแปลกๆหน่อยอ่ะ
มีค่ะ ตอนนี้เรามีทำลายนะคะ มีลายสไปเดอร์แมนค่ะแบทแมนสไปเดอร์แมนได้หมด
ในผมนี่นะทำได้เหรอ
ใช่ค่ะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ก็จะมีการดัดผมนะคะ ก็จะเป็นเด็กอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะคะ
มีจะขับยานอากาศอย่างเดียวตอนนี้
ส่วนผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะ ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ สวยมาก
สวยจริงๆนะไม่เข้าตาแล้วอ่ะ อ้าวติดกิ๊บเพิ่มไหม อันนี้เนี่ยนะ เป็นตัวแทนของคุณแม่ อันนี้ตัวแทนของคุณพ่อ ตัวเงินและตัวทองเลยนะครับผม ติดไปเลยนะจ๊ะ นี่สวยแล้ว แล้วก็นี่ ได้ผมหนูกลับบ้านแล้ว เห็นไหม Demi's first haircut.
ค่ะตอนนี้นะคะทางร้านเราก็จะมีการเก็บรูปภาพน้องทุกครั้งเวลาที่น้องมาตัดนะคะ
เราเคยมาแล้ว Dylan ตอนนั้น นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะ นี่ ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากเอาเดมี่ไปกินอาซาอิหน่อยนะ โอเค บ๊ายบายเดมี่
สวัสดี
สวัสดีครับ รับคุณเดียครับ เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนั่งรอด้านนี้สักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ นี่ทำอะไรไปบ้างแล้ววันนี้
วันนี้คุณลิเดียจะทำเป็น wax on off อะค่ะ ก็คือเป็น wax Brazilian เอาออกทั้งหมดเลย
อ๋อโอเค ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ คุณ Matthew สนใจทำด้วยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมโอเคละ
ไว้มาลองนะคะ แล้วจะติดใจ
<laughs>
Dylan เอาอันไหน โอเค เอาให้น้องอันสวยมาก โอเคอืม อืมมันอร่อยไหม
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวก่อนไม่จะบอกว่าเรือจองไว้สองคนวันนี้ แล้วก็มันจะมีค่า cancellation ค่า
Who's coming?
Ducky that she canceled on me, so.
Okay.
ก็อย่างนั้นอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณมดเดี๋ยววันนี้พี่แมทเขาจะมารับเดียกลับบ้านเดี๋ยวเดียจะบอกเขาว่าเนี่ยเดียจองไว้แล้วก็มีค่าแบบยกเลิก cancel เพราะว่าน้องสาวเดียไม่มาแต่จริงๆคือไม่มีค่า cancel หรอกเฮ้ยแบบ you ต้องทำเพราะไม่งั้นก็เสียเงินไปแบบฟรีๆแล้วไหนๆ you ก็จะไปทะเลอยู่แล้วก็ทำไปเลยไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างนี้ผู้ชายมาเยอะมากไม่เป็นไรเลยแบบสบายอ่ะ
You're going to the beach.
Wax what? What are you talking about?
You can wax your legs and your
Wax my legs? I didn't wax my legs.
Okay, don't wax your legs, wax your bikini line.
Are you crazy? I haven't.
คือพ่อชอบใส่แบบชุดนีออนสีเขียว พ่อชอบใส่แบบว่าสปีโดหรือบางทีก็แบบไม่ใส่อะไรเลยอะไรอย่างงี้ไงแม่ก็เลยแบบกังวลว่าเดี๋ยวอะไรมันพร่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
Wax. What? What? Wait. What do you, what, wait, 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 wax. What are you talking about? Wax my. No. Get out of here. No. มันล้อเล่นตลก What? Yeah, stop. Let's go.
พูดอะไรบ้าบอไม่เกี่ยวนี่แบบ
อันนี้มันไม่เจ็บนะภรรยาอยากให้คุณทำ
Wax มันเกี่ยวอะไรกับทำลูกเนี่ย ไปแล้วนี่ก็
ผู้ชายก็ต้องทำค่ะเดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้ตายแล้ว
เอาธนาไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอกเวลาคลอดลูกผ่าลูกมันเจ็บกว่านี้เลยนี่มันแค่ Wax คอน
เอา ช่วงขาบนแล้วกัน
เอ อไปเอาเพราะว่า
มันจะหลอกกันง่ายๆขนาดนี้เลยใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ก็ภรรยาบอกว่าภรรยาเป็น
ฉันก็มีความรู้สึกนะ
ภรรยาไปรอข้างนอกนะคะ
โดนหลอกไป Wax ซะมันไม่ใช่แล้วอ่ะชีวิตนี้
ฝากไว้กับคุณมดนะคะ
วันนี้ให้คุณแมททำอะไรบ้างคะ โอเคค่ะได้ค่ะ
บายเลยข้างนอกนะคะ Have fun
โอเคเดี๋ยววันนี้ลิเดียให้คุณแมททำนิดตรงบริเวณ รับนิดนึงนะคะรับนิดนึงนะคะรับนิดนึงนะคะ
อื
เอากลิ่นสตรอเบอรี่ของคุณลิเดียนะคะ
ม สตรอเบอรี่หวานแหวว ไม่เจ็บแน่เนาะ
ครั้งแรกก็จะรู้สึกเจ็บๆนิดนึงนะคะ
มันต้องเจ็บอยู่แล้วแหละการ Wax กันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีหลายกลิ่นทำไมล่ะฮะผมไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นของสตรอเบอรี่เลย
ปกติ มาดมใกล้ๆได้กลิ่นค่ะมาดมใกล้ๆได้กลิ่นค่ะ
กลิ่นเนี่ยมันคือมีไว้ให้ช่างอะไม่ใช่ให้คนที่โดน Wax ใช่ไหม
ก็ให้คนที่โดน Wax เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแบบ Wax พวกจมูกหรือว่า upper lip ใกล้ๆก็จะได้กลิ่นเยอะนิดนึงใช่ค่ะโอเคหายใจเข้าลึก
เหรอ เหรอ โอ้โห เจ็บชิบหาย คุณมด ตื่นเลยนะที่ตื่นเลยนะ
ให้เป็น Wax ข้างหน้าด้วยจะดีเหมือนกันนะคะ ตื่นไปทั้งวันเลยค่ะ
เช็ดเช็ดหอมใหม่หอมน้องใหม่ อ๋อ
มันจะหลุดไปเลยไหมอะถ้า Wax นอ นี่คือดีแล้วใช่ไหมมือเบาแล้วเหรอ
มือไม่เบาค่ะมือหนักที่สุดแล้วค่ะ
อ้าวละนี่ไงกูว่าละโดนหลอกกันไป มันไม่ใช่แค่เจ็บแค่กายนะมันเจ็บใจ
เข้าใจแล้วไหม
ไอ้คนที่ทำเรานี่มีความสุขนะแต่เรานี่นอนทรมานอยู่แบบ
หายใจเข้าลึก
มาลอยกูเลยโอ้โห ขาอ่อนขาอ่อนมีไหมขาอ่อนโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย นี่มันมีเหมือน Wax หยดลงไปที่ ผมนิดนึงนะ
ใช่ไหมคะ อ๋อก็จะเจ็บๆหน่อยค่ะ
มันจะมีผลต่อการมีลูกไหมถ้า Wax นี่
โอ้ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ โอ้โหว้าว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 โอ้โห
โอเคเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทาครีมให้นิดนึงค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนี้จะ fresh มากเลยค่ะ
fresh สุดๆ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันคงกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ต้องทำตลอดแล้ว
ต้องไป Wax ทุก3 อาทิตย์
ไงคะเสร็จหรือยังคะ Fresh สดชื่นสะอาด
เรามีความผูกพันที่ อธิบายไม่ได้ Okay, guys, Dylan, let's go home.
เดมี่กลับบ้านได้กลับบ้านได้ เสริมสวยกันพร้อมกลับบ้านได้กลับบ้านได้
ลิเดียไม่กลัวค่ะ เพราะมีนี่เลย
ทีโพ Ultra Pure นะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างจานที่ผ่าน Dermatological Test มาแล้วนะคะ เหมาะมากสำหรับผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ ล้างไปเลยผิวจะไม่แห้งด้วยนะคะ มาช่วยล้างแล้วเหรอคะ นี่